สวัสดีค่ะ ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เป็นการคำนวณจากสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อวานวันที่ 15 เข้าเด่น 2 เข้า 28 ตรงๆเลยนะคะ 28 บน VIP เข้าเฉพาะตัวเด่นเข้า 97 ล่าง เด่น 7 วันนี้เราต่อด้วยฮานอยพิเศษเลยนะคะ เด่น 9 2 5 2 3 2 9 5 3 5 9 3 9 3 ตัวก็จะเป็น 2 3 5 2 3 9 2 5 9 ตัวหนึ่ง 3 5 9 ต่อด้วยฮานอยปกติ เด่น 5 92 94 95 24 25 45 3 ตัว 245 249 259 แล้วก็459ต่อด้วยฮานอย VIP เด่น7 92 95 97 25 27 57 3 ตัว 257 259 279 579อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน